เรียกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็ น่าเห็นใจจริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับ เปาลาอิโกนูนะคุณผู้ชมน่าที่ติดตามวอลเลย์เนี่ยน่าจะเคยเห็นเธอนะครับเพราะเธอเนี่ย เป็นมือตบตัวเก่งของทีมชาติอิตาลีนะ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเธอ ประกาศเลิกเล่นให้ทีมชาติอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณผู้ชมเนี่ยรับฟังนะ โดยต้องบอกว่าอิโกนูเนี่ยเธอผลงานโดดเด่นมาตลอดนะครับถ้าใครที่เป็นแฟนบอล แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยจะเห็นเธอเนี่ย สร้างสีสันให้แก่ ชาติตัวเองและก็ชาติชาติที่เป็นคู่แข่งนะคุณผู้ชมเพราะเธอเนี่ย ตบได้รุนแรงแล้วก็ เอกลักษณ์เธอเนี่ยโดดเด่น ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยอิโกนูเนี่ยครับคุณผู้ชม เลิกเล่นทีมชาติแล้วนะฮะ โดยเธอเนี่ยออกมาเปิดใจว่ามันน่าเหนื่อยใจและหดหู่มากๆเมื่อนักกีฬาที่ลงทำหน้าที่รับใช้ด้วยชาติ ด้วยความทุ่มเทและผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักภายใต้ระเบียบวินัยของนักกีฬาอาชีพระดับโลก ถูกแฟนกีฬาชั้นต่ำในโลกโซเชียล กับนักข่าวไร้จริยธรรมไร้ความเป็นคนเหยียดเชื้อชาติ โดยเธอกล่าวว่าเธอเนี่ยไม่เคยหลบหนีความจริงที่ว่า บิดากับมารดาของเธอเนี่ย ไม่ใช่ชาวอิตาเลียนโดยกำเนิด รวมทั้งเธอก็ไม่เคยปิดบังเรื่องมีบิดาเป็นคนขับรถและมารดาเนี่ยเป็นพยาบาลคือเธอเนี่ยภาคภูมิใจในความเป็นครอบครัวของเธอนะ แต่คนพวกนั้นกลับไม่จำว่าเปาลาอีโกนูเนี่ย เกิดที่เมืองซิตาเดลาทางตอนเหนือของอิตาลีนะผู้ชม และเล่นให้ทีมชาติมาตลอดอาชีพของเธอ แล้วเธอเนี่ยยังเป็นหนึ่งในนักตบที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ด้วย โดย สื่อต่างประเทศเนี่ยมีเปิดมีการเปิดเผยว่าที่อิโกนูตัดสินใจเลิกเล่นเนี่ย เพราะเธอรู้สึกเบื่อเหนื่อยกายเพลียจิต หรืออาจกำลังเสียดายนะครับที่ไม่สามารถพาชาติของเธอเนี่ย คว้าแชมป์โลกนะฮะ เลยเธอรู้สึกเธอทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเนี่ย น้อยเนื้อต่ำใจ มีคนเหยียดเชื้อชาติเธอเหยียดผิวเธอนะ รวมทั้งมีการ พูดจาในแง่ลบเนี่ยถึงครอบครัวเธอด้วยนะ ก็ต้องดูว่าการประกาศอย่างเป็นทางการของเธอเนี่ย จะมีการประกาศขึ้นจริงๆหรือไม่ เพราะต้องบอกว่าเรื่องราวการเหยียดเชื้อชาติในกีฬาต่างประเทศเนี่ย เป็นอีกหนึ่งในโศกนาฏกรรมของวงการกีฬา ที่ทั้งโลกกีฬาและแฟนกีฬาเนี่ย ก็ต้องรับ เรื่องราวเศร้าๆเพราะว่าถ้าหาก เปาลาอิโกนูเธอเลิกเล่นจริงๆเนี่ย จะทำให้โลกของกีฬาเนี่ยเสียนักกีฬาชั้นยอดไป เพราะคนใจทราม เพียงไม่กี่คนที่ยัง ออกจากการเหยียดเชื้อชาติหรือเหยียดผิวคนอื่นเนี่ยไม่ได้สักทีนะครับ